จากปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำเกษตรกรได้รับผลกระทบมีรายได้ลดลงรัฐบาลมีความห่วงใยในปัญหาที่เกิดขึ้นโครงการหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและดำเนินการต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วคือการประกันรายได้เพื่อเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ 5 ชนิดประกอบด้วยข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังยางพาราและปาล์มน้ำมันช่วยประคับประคองรายได้ของเกษตรกรควบคู่ไปกับการสร้างเสถียรภาพด้านราคาตามกลไกตลาดล่าสุดวานนี้รัฐบาลได้นำร่องโอนเงินประกันรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ซึ่งนายธนรัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธกส.เปิดเผยว่าเป็นการโอนเงินในงวดที่ 3-7 แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/2565 ระยะเวลาโอนระหว่างวันที่ 3-13 ธันวาคมวงเงินรวม 64,000 ล้านบาทหลังจากก่อนหน้านี้ธกส.ได้โอนเงินงวดที่ 1-2 ไปแล้วระหว่างวันที่ 9-24 พฤศจิกายนวงเงินกว่า 12,650 ล้านบาท
ธกส.ยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้ดำเนินการมาตรการคู่ขนานผ่านโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำตั้งเป้าดูดซับปริมาณข้าวเปลือก 2 ล้านตันซึ่งโครงการนี้ยังได้สนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกการดำเนินงานโครงการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนอกจากช่วยให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนการผลิตที่เหมาะสมยังเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะซบเซาจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงภัยธรรมชาติต่างๆ
วันเดียวกันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยมีเกษตรกรชาวสุพรรณบุรีกว่า 3,000 คนมาให้การต้อนรับโดยเกษตรกรชาวสุพรรณบุรีที่เข้ารับมอบเงินประกันรายได้ข้าวจากมือนายกรัฐมนตรีต่างพอใจและดีใจที่นายกรัฐมนตรีห่วงใยดูแลเกษตรกรให้มีความมั่นคงทางรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ขอบคุณท่านนายกที่มีโครงการดีๆที่มาช่วยเหลือเกษตรชาวนา ก็อยากจะมีโครงการนี้ต่อๆเรื่อยไป
ก็ขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการดีๆให้เพื่อชาวนาหรือว่าคน ไม่มีงานทำคนยากจนเนี่ยมีบัตรประชารัฐ ก็ดี
สำหรับเมื่อวานนี้เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ รวมประมาณ 770,000 ราย ส่วนเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่วันนี้ประมาณ 750,000 ราย ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธกส.ได้ทั่วประเทศ มาลิชโย รายงาน